อย่างน้ำดื่มที่มีความสะอาดมากๆนี่เป็นตัวนำไฟฟ้าไหมครับ
น้ำดื่มที่เรานำมาใช้ปกติบางยี่ห้อเขาก็ใช้เป็นแบบน้ำประปามากรองหรือฆ่าเชื้ออะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นกระบวนการหนึ่งในเรื่องการฆ่าเชื้อแต่ไม่ได้เป็นการทำน้ำกลั่นอย่างที่เราทำการทดลองเราเอาน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งมาทำการทดลองก็จะมีปริมาณกระแสประมาณหกเจ็ดมิลลิแอมป์ก็สูงขึ้นจากน้ำกลั่นที่เอามาทดลอง
และอย่างแหล่งน้ำตามธรรมชาติทั่วไปนี่เป็นยังไงครับ
อันนี้ก็ที่เอามาทดลองก็เป็นน้ำในบ่อปลาที่อยู่หน้าภาคก็เป็นตัวแทนถ้าสมมติว่าเป็นกรณีน้ำท่วมหรือน้ำในคลองว่ามันจะมีสภาพการนำกระแสไฟฟ้ามากน้อยเพียงใดซึ่งก็ปรากฏว่าน้ำที่ยกตัวอย่างมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบมิลลิแอมป์
การจะนำไฟฟ้ามากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับอะไรบ้างล่ะครับ
ขึ้นอยู่กับสารแขวนลอยในนั้นด้วยนะว่ามันจะมีเยอะขนาดไหนเพราะว่าอย่างสมมติน้ำในบ่อปลามันก็จะมีพวกดินพวกตะไคร่หรือจะเป็นสารโลหะซึ่งจะเป็นอยู่ในรูปของของเหลวแต่ว่าอาจจะเป็นปริมาณเจือจางมากพวกนี้ก็เป็นองค์ประกอบเพราะมันเป็นอะไรก็ได้อย่างพวกน้ำเน่าน้ำเสียอย่างในลำคลองเนี่ยบางทีโรงงานเทน้ำเสียมาก็มีสารโลหะเจือปนมาในน้ำด้วยอย่างเงี้ย